มีตัวนี้ชื่อบราวนี่ตัวนี้ชื่อมินนี่เอามาใส่กระบะใส่กันแล้วกันนะ น่ารักไหม
วันนี้เป็นวันที่สองที่มินนี่และบราวนี่มาอยู่กับเรา ขี้แตกขี้แตนกันไปเยอะแยะไปหมดแล
อย่างกับเป็นโรค้หาเลยมันกล้ากระโดดเหรอเนี่ย
ว นี่คนนี้ชื่อบราวนี่นะคะ คนนี้ของกา Muminah แล้วก็มินนี่ของ Mumineen นะคะ สีขนจะต่างกันนะคะ บราวนี่จะดำหน่อย แล้วก็มินนี่จะสว่างหน่อยนะคะ ความแตกต่างของมันน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ก็เอีย
ตัวของเนี่ยตัวนี้ก็คือตัวบราวนี่นะคะ มันจะมีนมอยู่ข้างใต้น่าจะเป็นตัวเมีย ส่วนตัวมินนี่นะคะ หานมยังไม่เจอนี่คือตัวผู้ ตัวผู้มินนี่หิวเปล่าเนี่ยมินนี่หิวไหม หิวโอ้น่ารักน่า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 อ้าว อ้าวหันหน้ามาหากล้องหน่อยอย่าจะลงอย่างเดียวจะลงอย่างเดียวมินนี่อย่าอยู่ใกล้ๆเขาสิลูกมันจะลงมันจะลงเลยมันจะลงมันจะลงจะลง